ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเปิดตัวเครือข่ายคาร์บอนนิวทรัลประเทศไทย และพิธีลงนามข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชน และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน หรือ TGO เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการขับเคลื่อน การส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาโครงการลดก๊าซเรือนกระจกจากภาคส่วนต่างๆ จึงได้ริเริ่มดำเนินโครงการจัดตั้งเครือข่าย คาร์บอนนิวทรัลประเทศไทย หรือ Thailand Carbon Neutral Network เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างองค์กร ภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคท้องถิ่น ชุมชน ในการลดก๊าซเรือนกระจก โดยมีเป้าหมายร่วมกัน คือการมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเท่ากับศูนย์ TGO ยังร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ในการพัฒนาแพลตฟอร์มที่ใช้ชื่อว่า Thailand Carbon Credit Exchange Platform นะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็นแพลตฟอร์มหลักของประเทศที่จะใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนคาร์บอนเครดิตตามมาตรฐานสมัครใจของประเทศไทย หรือเรียกว่า T-World นะครับ ที่ทาง TGO เป็นผู้ให้การรับรอง และเราหวังว่าตลาดแห่งนี้จะเป็นตลาดที่มีความโปร่งใสถูกต้องเชื่อถือ สามารถรายงานระดับราคาคาร์บอนเครดิตที่ยุติธรรม และมุ่งพัฒนาไปสู่การซื้อขายระดับสากล
สภาอุตสาหกรรมต้องเรียนว่าเราตระหนักถึงปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมตลอดเวลา สภาอุตสาหกรรมเรามีสถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะนะกลไกเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เราต้องยอมรับว่าภาคอุตสาหกรรมถ้าในภาคเรื่องของก๊าซเรือนกระจก หรือเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมจะเราเหมือนจะเป็นผู้ร้ายตลอดเวลาคือทางสภาอุตสาหกรรมเองเราพยายามผลักดันในหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ Eco Factory และ Green Factory ซึ่งวันนี้เองก็มีผู้ได้รับรองอยู่เป็นจำนวนมาก ที่ที่สำคัญคือวันนี้เองเนี่ยสภาอุตสาหกรรมก็มีตั้งคณะทำงานเรื่อง climate change และถือว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีอย่างยิ่งนะครับว่าเรามีโอกาสได้เข้าร่วมในการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของ Thailand Carbon Neutral Network นะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมต้องขอขอบคุณนะครับ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกหรืออบก.ซึ่ง ที่ผ่านมาได้ได้มีโอกาสสนับสนุนนะครับทางด้านทั้งเทคนิคและงบประมาณเพื่อส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรม ได้เข้าใจและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตลอดเวลาที่ผ่านมาซึ่งเราพร้อมที่จะให้ความร่วมมือสอทหวังว่า Thailand Carbon Credit Exchange Platform จะมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการซื้อขายคาร์บอนเครดิตของสมาชิกเครือข่าย ที ซี เอ็น เอ็น รวมทั้งจะส่งเสริมให้อุตสาหกรรมทุกขนาดทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลางขนาดเล็กที่มีสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือไม่เป็นสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเข้าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยขับเคลื่อนการดำเนินงานของเครือข่าย ที ซี เอ็น เอ็น